ครับเดี๋ยวเราจะมาเตรียมอุปกรณ์นะครับ ห้าโมงยี่สิบห้าโมงยี่สิบสามนาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ไว้ก่อนเราจะไปวิ่ง อ้อมอุทยานอีกเหมือนเมื่อวานนะครับ ประมาณสักสี่กิโลกว่านะครับ แล้วก็มาที่นี่สนามฮอนะครับ นี่แผ่นรอง รองหลัง แผ่นรองหลัง ดัมเบลต่อ ดัมเบลอีกสามสิบกิโล หนักมากดัมเบลนี้ ครับ สามสิบกิโลกรัมนะครับ ข้าวสารสองถังเขาเรียกกัน ไว้ก่อนใจเย็น แล้ววิ่งก่อนเราเข้ามายกดัมเบลดันพื้นอีกนะครับ หมดละ โอเคเราจะไปดัมเบลต่อยกวิ่งต่อ